ว่างๆมาซ่อมพัดลมเพื่อนได้ดูกันนะ อันนี้เป็น ฮิตาชินะครับ ปัญหาเล็กน้อยครับ คือ นี่ครับ คอมันล็อกไม่อยู่ มันหักตรงนี้เนาะ ทีนี้ อ่าเราจะมาเปลี่ยน ถ้าไม่มีเปลี่ยนเราก็ต้องซ่อมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะรื้อดูก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนหรือจะซ่อม เสร็จแล้วก็รื้อนะครับ นี่หมุนมาฝั่งนี้นะครับเพื่อน นี่เราจำเป็นต้องใช้พัดลมนะครับ นี่หมุนมาฝั่งนี้นะครับ โอ้ จะรอดไหมนี่ เรียบร้อยนี่ เมื่อกี้มันล็อกยังไม่อยู่เนาะ นี่ก็หงายเข้า เอ๊ะทำไมเหมือนนั่นเนี่ยนะมันจะอยู่นั่นเนี่ย อ๋อมันหักครับเพื่อนครับ นี่เรา แก้ไขง่ายมากนะแบบนี้นะไม่ต้องไปซื้อใหม่ก็ได้ ครับเดี๋ยวผมเคยลงคลิปให้เพื่อนได้ดูกันเยอะมาก คิดว่าเยอะมากนะครับ สำหรับการแก้ไขตรงนี้นะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อน นี่ครับ น็อตเหลือสองตัว ตัวนี้ปัญหามันเกิดอยู่แค่ที่เดียวครับตรงนี้ นี่นะ มันแตก ถ้ามันแตกงี้นะครับมีถ้าเกิดเราไม่มีอะไร ไม่มีอะไร การที่จะทิ้งนี้สูงมาก นี่ครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเพื่อนๆ หาอะไรก็ได้ครับไปเจาะตรงนี้ เจาะนี้เจาะนี้แล้วก็ แล้วก็มัดไว้มัดด้วยอะไรก็ได้ครับลวดก็ได้ เชือก ก็ได้แต่ว่าผมว่าเอาลวดน่าจะโอเคกว่านะ นี่ครับ เดี๋ยวเจาะตรงนี้นะ เพื่อนผมหาเหล็กแหลมนะนะครับ เผาไฟ เผาให้มันร้อนพอครับแล้วก็ จิ้มให้มันทะลุเลย มีหัวแรงก็หัวแรงก็ได้ครับเพื่อน แล้วกี่รูก็ได้ครับ นี่ผมเผาแป๊บเดียวก็ได้ครับ ผมเอาสามรูนะเผื่อไว้ เผื่อ นี่ได้รูหนึ่งอะได้สอง ได้สองรูนะครับ สองรูก็น่าจะพอนะ สองรูก็พอนะครับนะครับเปลี่ยนไปนั้น เจาะเผื่อไว้อีกรูหนึ่งก็ได้ครับ มันไม่ค่อยสว่างนะผมซ่อมกลางคืนนะครับเพื่อนไม่มี ไม่เข้าแล้วครับเพราะว่ามันนั่นนะ เดี๋ยวไปมัดเลยครับผม เราก็เอาลวดนะครับมา โอ้ พิมพ์มายาวเจ้เลย นี่ครับ อันนี้เราก็สอดเข้าไปในรูที่ เราเชื่อมเมื่อกี้ครับผม นะ แล้วก็ สอดเข้ามาในรูนี้นะ พอเราใส่เข้ามาแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้วิธีการนะครับบิดปึ๊บ อย่างเงี้ย ทีนี้ ตรงนี้ให้มันอยู่ด้านในอย่างเงี้ยครับ กดลงไปข้างในอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยอย่างเงี้ย กินกันเดียวก็น่าจะอยู่นะ นี่ครับก็ใส่มันจะ อันนั้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้อีกอันนึงผมเจาะไว้สองรูนะ แล้วก็ตัดนี้มาหน่อยๆก็พอ ครับตัดน้อยๆจริงๆถ้ามีลวดไม่แข็งมากครับมันจะทำง่าย นี่ก็ นี่ลวดมันแข็งเกินนะครับ เวลาทำมันจะยากแต่ว่า มันก็ทำได้อยู่ครับ พอเราทำงี้เนาะเราก็เสียบเสียบเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้เมื่อกี้ ผมเจาะรูไหนนะ อ๋อรูนี้โอเคได้ละ นะครับมันจะทะลุออกมานี่ แล้วก็จับมันดึงอย่างนี้เลยครับ แต่เพื่อนๆมีเทคนิค <coughs> ดีๆก็ ทำได้นะครับเอามาใช้ได้แต่ของผมก็ เทคนิคอันนี้ผมก็ใช้มาตั้งนานนะครับมันก็ได้นะทีนี้เวลาเราใช้ไปก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเนาะ อย่างหนึ่งเราหาอะไรไม่ได้ครับอยู่ต่างจังหวัด สั่งใน Lazada ก็ได้นะครับท่านเพื่อน อพอมีเวลาสั่งนะแต่นี้ <coughs> ส่วนมากผมจะเน้นให้ประหยัดต้นทุนแล้วก็ ทำ แก้ไขใช้งานเองนะครับ ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีเท่าเหมือนของใหม่เนาะถามมันได้ไหมได้ครับผมใช้ได้ปกติ นี่ครับมันก็ไม่ <coughs> มันก็ไม่ไปไหนละ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะ อ่าตรงนี้เราก็กดให้มันเข้า แค่นี้ อย่าให้ไปโดนขดลวดก็พอ ตรงนี้นะ ตรงนี้อย่าให้มันไปโดนอะไรนี่ งอเข้าเข้าไว้ เพราะนั้นนะอย่าให้มันไปโดนแกน <coughs> เพื่อนๆไม่มีน้ำมันจักรก็ใช้น้ำมันเครื่องไอ้น้ำมันสองทีก็ได้ครับ หรือน้ำมันเครื่องก็ได้ นี่ครับก็หยอดเข้าไปที่แกนสักสองสามหยดนะครับ ไม่มีสิทธิ์ผิดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า น้ำมันอะไรก็ได้ครับมันก็ลื่นเหมือนกัน โอเค เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป นะครับโอเคนะครับได้ละ นี่ไม่ใช่น็อตมันปะมันเปียก มันตัวน้อยจัง โอเคครับเราก็ใส่น็อตไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วก็เปิดดูครับ ครับเพื่อนครับเสร็จแล้วครับผมนี่ก็เดี๋ยว เรามากดสวิตช์ดู ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะ จบแบบง่ายๆนะครับเพราะว่า ปลั๊กไฟดับ ไฟดับครับเพื่อนแป๊บนึง นี่ครับ กดเบอร์หนึ่งครับผม เดี๋ยวกันนะเอาเสียบปลั๊กผิดอันอีกโอ้ จะจอด นะครับขอดูก่อน เพื่อนครับก็เมื่อกี้ผมทำแรงไปหน่อยนะกดเบอร์หนึ่งครับผม นี่ครับ ผมได้แล้วครับผม เบอร์สองครับ เบอร์ เบอร์สองมีปัญหาเฉยเลย ได้เบอร์สาม เบอร์สองน่าจะมีปัญหาก็ได้เบอร์สองกับเบอร์สามโอเคครับผม ทีนี้ก็ได้เอามาใช้งานแล้วครับผมก็วิธีการแก้ไขเนาะ เกี่ยวกับการซ่อมพัดลมเล็กน้อยนะครับเพื่อนที่กดเข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็นำมาฝากเพื่อนเสมอนะครับ ก็ยังซ่อมให้เพื่อนได้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตาม ด้านล่างกดลูกกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่างผมมีอะไรจะนำมาฝากเพื่อนที่ ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ